สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะ หรือสวนบอนสีเขยสุพรรณค่ะพี่ๆนะคะสวนบอนสีเล็กๆนะคะ ที่อยู่ในอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมนะคะสำหรับท่านใดที่เพิ่งเปิดมาเจอเขยสุพรรณ Channel เป็นครั้งแรกแล้วยังไม่ได้กดติดตามน้องนะคะ ฝากพี่ๆช่วยกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะน้องจะมีไม้มาแบ่งปันอยู่เรื่อยๆนะคะ อาจจะลงคลิปทุกวันหรืออาจจะเว้นบ้างไปวันหรือสองวันนะคะ แล้วแต่นะคะ <laughs> แล้วแต่ความขยัน <laughs> แล้วแต่ความขยันนะคะพี่ๆแต่ถ้ากดติดตามไว้นะคะ พี่ๆจะได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใครนะคะได้ได้มีสิทธิ์เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนเนาะนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ด้วย น้องจะไม่ได้นำเสนอการขายแค่อย่างเดียวนะคะ บางคลิปก็จะมีคลิปแนะนำวิธีการปลูกบ้างอะไรบ้างนะคะ แซมมาให้นิดๆหน่อยๆส่วนพี่ๆท่านใดแบบมีข้อสงสัยในการปลูกบอนก็สอบถามได้นะคะ ถ้าน้องตอบได้ก็แนะนำให้ได้นะ บางท่านมีสอบถามมาใช้ยาอะไรในการฆ่าเพลี้ยราแดงอะไรแบบนี้นะคะ ที่สวนใช้แบบไหนก็จะแนะนำให้นะคะ แนะนำให้ได้นะ น้องไม่ได้จำหน่ายยานะคะ แต่แนะนำให้พี่ๆไปหาซื้อได้นะคะ จะได้อยู่พื้นที่ไหนได้ไปหาซื้อได้เองเนาะแนะนำให้แบบนี้นะคะ ว่าสามารถใช้ยี่ห้ออะไรได้นะคะ แล้วก็ให้พี่ๆไปหาซื้อเองน้องไม่ได้จำหน่ายนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าน้องจะยัดเยียดให้ซื้อนะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ขายแค่บอนสีอย่างเดียวนะคะ พี่ๆนะอ่าส่วนพี่ๆท่านใดชื่นชอบต้นไหนแล้วต้องการสั่งซื้อนะคะ โทรได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าแปดค่ะ สองหกห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้า เบอร์นี้สามารถโทรได้แอดไลน์ได้นะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่าส่งเหมาจ่ายนะคะหกสิบบาทไม่ได้บวกเพิ่มได้ทั้งโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทาง สมมุติพี่สั่งหนึ่งต้น พี่จ่ายค่าส่งหกสิบ พี่สั่งห้าต้น พี่จ่ายค่าส่งหกสิบเช่นเดียวกันนะคะ น้องไม่ได้บวกเพิ่มเลยนะ ส่งด่วนไปรษณีย์ไทยรอบส่งมีให้ทุกวันเว้นวันเสาร์วันเดียวนะคะ มาเริ่มที่ต้นนี้เลย ไม่พูดไม่พูดนานนะ เดี๋ยวจะพูดนานไปนะคะ ที่พี่ๆเห็นอยู่นะคะ มีนามว่ามหาดีหลกภพไม่ใช่ฮกหลงนะคะ พี่ๆดูทรงใบน้องก่อนนะโหวันนั้นน้องลงขายต้นหน่อแบบว่ากัดสีอยู่ <laughs> ด้วยความที่หน่อมันกลัวตายเนาะน้องกัดสีเลยเนาะ
เป็นหน่อกระสีอยู่แล้วปกติ
ใช่ใช่นะคะ ต้นเดียวแชทแตกค่ะพี่ๆนะคะรับสายกันแทบไม่ทันเลยวันนี้ก็มีแบ่งมาให้หนึ่งต้นแต่น้องไม่ได้ยังไม่ได้แบ่งต้นกัดสีนะคะแต่เป็นไม้หน่อเหมือนกันหน่อในที่นี้น่าจะเป็นหน่อที่เพิ่งเริ่ม อ่าเวลาหัวบอนสีมันมีเขี้ยวอะค่ะพี่ๆนึกออกไหม
ไหนเนี่ยเหรอ ไอ้ไม้นี่ต้นต้นเลย
ต้นต้นหน่อที่มันมีใบแต่ว่ามันยังไม่กัดสี
ใช่
ใช่นี่อันนี้นี่น้องให้ดูแบบนี้
นี่ไงแทงขึ้นมานี่เขาแทงขึ้นมา
นี่คือหน่อแบบนี้ นี่หน่อที่แยกมาแบบนี้นะคะต้นที่น้องจะแบ่งนะคือหน่อที่แยกมาแบบนี้นะคะ
ใช่
ลักษณะมันก็จะยังไม่กัดสีเชียวนะคะ
แต่ก็กัดสีแหละไม่ต้องกลัว
นะแต่ก็เริ่มมาแล้วนะคะไม่ต้องห่วงเป็นไม้แยกหน่อแน่นอนต้นนี้น้องไม่ได้แบ่งนะคะต้นที่กัดสีแล้วน้องไม่ได้แบ่งเพราะว่าต้นนี้มันมีหัวอยู่
เป็นตัวอย่างตัวอย่าง
แล้วผ่าไปแล้วมันยังไม่หมดเพราะมันยังมีหน่อมาเห็นไหมพี่หน่อมาแล้วเดี๋ยวจะผ่าเพิ่มนะคะนี่เลย แต่ให้ดูการกัดสีของเขาก่อนสำหรับมหาดิลกภพนะคะไม้จำนวนน้อยมากๆนะคะถ้าเทียบกันกับจำนวนในตลาดตอนนี้น้อยมากนะ
ไม่ค่อยหลุดผมไม่ตลาด
และยิ่งเป็นบอนใบยาวแบบเนี้ยเป็นสิ่งที่ทุกคนกำลังตามหาอยู่ใบหอกใบยาวใบไผ่แบบเนี้ยนะคะ นะทุกคนอยากได้อันนี้นอกตู้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะนอกตู้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะตั้งแต่แยกหน่อมายังไม่ได้เคยเอาเข้าตู้เลยต้นที่แบ่งคือต้นนี้แต่ให้พี่ๆดูสังเกตใบใหม่เห็นไหม กลางๆใบสีเริ่มมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นน้องคิดว่าประมาณสักสามสี่ใบ น่าจะมีสีเริ่มมาแล้วสองสามใบน่าจะเริ่มมีสีมาแล้วนะคะเนี่ยเพราะว่ามันเริ่มมาเรื่อยๆแล้วใบใหม่มาแล้วเดี๋ยวใบใหม่ต่อจากใบเนี้ยมันก็จะเริ่มสีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเป็นไม้กัดสีเนาะ
ค่ะสักสองสามใบได้ก็
มหาดิลกภพกระถางห้าต้นนี้ฟอร์มโอเคหน่อยนะคะรอบที่แล้วแบ่งต้นกัดสีก็จริงแต่มีแค่สองใบ รอบนี้มีสามใบแล้วนะคะแล้วก็สีเริ่มมาแล้วเป็นไม้แยกหน่อเหมือนกันเนี่ยหน่อแบบนี้เห็นไหม เนี่ยเวลาเป็นหน่อมามันก็จะยังแบบเนี้ยเนี่ยแทงหน่อมาสียังไม่เริ่มมาเชียวนะคะ แต่ว่าต้นนั้นนะคือด้วยความที่ มันมีใบเดียวอะแล้วเราก็แค่นมันอะ <laughs> ตัดใบทิ้งอะเหลือใบเดียวคือบังคับมันเลยให้มันออกให้มันออกสีนะคะด้วยความที่บอนสีมันกลัวตายเนาะ อืม แบ่งต้นนี้นะคะพี่ๆมหาดิลกภพนะกระถางห้าน้องให้สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะน้องให้สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ พี่ๆฟังแล้วดูราคาแบบว่าน้องราคาของอาจจะสูงไปไหมแต่ถ้าเทียบกันกับจำนวนไม้ที่อยู่ในตลาดตอนนี้ ไม่สูง
หา
ใช่น้องบอกเลยนะคะราคาดีมากนะไม้แยกหน่อด้วยนะคะพี่ๆ
นี่ตัวแท้ล่ะ ตัวแท้ดูลักษณะให้ดีจำให้ดี
ใช่ แล้วเนี่ยดู เออเดี๋ยวน้องแจ้งก่อนมหาดิลกภพกับอะไรนะ
ไอ้นั่นสีรามเทพนคร
สีรามเทพนครอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเอาให้ดู
ใช่ไหม
มันก้านมันจะคนละสีกันแต่การกัดสีคล้ายๆกันนะนี่
สองตัวหายากทั้งสองตัว
แต่หายากทั้งสองตัวนะ
ไม่มีในตลาดหรอก
วันนี้แบ่งมหาดิลกภพก่อนนะคะนี่มหาดิลกภพเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะงงแต่สวยทั้งสองตัวนะน้องบอกเลย
เดี๋ยวงงเดี๋ยวงง
อ่าสีรามเทพนครก็ใกล้จะทำจำนวนได้แล้วนะคะ
นี่เดี๋ยวผ่านะ
อืมนี่นี่เนี่ยมหาดิลกภพกันดำ สีรามเทพนครก้านเขียวค่ะ นี่เลย และแดงกว่าเห็นปะ นี่นี่สีรามเทพนครแดงกว่าเห็นไหม
ก้านเขียวนะดูก้าน
ก้านเขียวด้วยเห็นไหมก้านคนละสีกันนะนะคะ นี่คือสีรามเทพนครนะคะ สีรามเทพนคร คล้ายฮกหลงแต่ทรงใบไม่เหมือนคือมันมันคล้ายๆตระกูล
ไหนไม่เหมือนเลยคนละอย่าง อันนี้เขาเป็นใบหอก
เออใช่ อันนี้เป็นใบหอกเห็นไหม
พกหลงใบยาว
อันนี้ออกชมพู หาที่หลกพบออกชมพู สีรามเทพนครจะกัดแดง แล้วก็ทรงใบจะคล้ายๆกัน คือเป็นบอนใบยาว นี่เห็นไหม
แต่ตัวนี้กัดสียากที่สุดเลย
สีรามเทพนครกัดสียากมาก
ใช่
แต่ดูหูใต้ใบ
ยากที่สุดเลย หน่อก็ไม่ออกด้วยไม่จ่ายหน่อเลย
นี่ยังไม่มีหน่อมาเลยนะแต่ว่าหูใต้ใบคือแบบว่าจึ้งมาก
ไม่ยอมจ่ายหน่อ ไม้ที่มีหูใต้ใบเยอะ
ใช่ใช่หูใต้ใบแบบเพียบเลย
ดูจะไม่รู้นะ
นะคะ ดูดูดูออกไหมเนี่ย หูเห็นไหมชัดเลยเห็นปะอันนี้คือสีรามเทพนคร
เนี่ย
เดี๋ยวรอนะคะ รอทำจำนวน มีหัวแล้วแหละดูสิดูโคนเนี่ยดูโคนอวบสักขนาดนี้
มีมี หัวกำลัง ยังไม่ได้
แต่เหมือนจะเริ่มมีเขี้ยวมาแล้วแหละ น่าจะใกล้ละ น่าจะใกล้ละนะคะสำหรับสีรามเทพนคร แต่ว่าวันนี้แบ่งต้นนี้ก่อนเนาะนะคะ มหาดิลกภพนะคะ พี่ๆแบ่งต้นหน่อนะ ให้สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ น้องให้สามร้อยเก้าสิบบาทจากพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ โทรได้เลยจ้า ที่ต้นนี้กันนะคะ พี่ๆช่วยน้องดูหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นบอนเก่าแล้วน้องหาชื่อแบบ มันมันหาชื่อไม่ได้ ตอนแรกเข้าใจว่า เอ๊ะหรือจะเป็นดาวเพียงดินหรือเปล่า
ไม่ใช่
แต่มันก็ไม่ใช่อ่ะพี่ๆเพราะว่าดาวเพียงดินอ่ะกระดูกขาว
อันนี้สะดือดำ
อันเนี้ยดำ
ก้านดำสะดือดำ
อืม ก้านดำสะดือดำมีสะพานหน้า
แค่ตรงอะไร
น้องก็ยังหาชื่อไม่ได้จริงๆ แต่วันเนี้ยคือน้องมีน้องน้องจะกำลังมีสองต้นแบ่งมานะ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นไม้หน่อ แล้วก็อีกต้นหนึ่งเนี่ย พอดีมันติดดอกก็เลยยังไม่ได้ผ่าทำจำนวน แต่ด้วยความที่เขาสวย เพราะว่ามันแดงแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ มันแดงอย่างเดียวไม่พอมันมีเม็ดด้วยที่สำคัญ และเป็นบอนใบยาวน้องก็เลยว่าเออมันสวยเนาะเดี๋ยวผ่าทำจำนวนแล้วก็แบ่งต้นนี้สักต้นหนึ่งนะคะ น้องอยู่ในกระถางห้าหลอดใหม่มาแล้วนะคะ ไม้นอกตู้ใบมีตำหนิบ้างให้พี่ๆดูก่อนน้องน้องให้ดูเลยนะ อันนี้คือใบวันเก่าแล้วอาจจะทิ้งใบ ส่วนใบนี้ไปใบไหม้นะคะ ไปใบไหม้ก็เลยเหลือเหลือแบบนี้ เอาขอคนรับได้แล้วกัน ขอคนรับได้แล้วกันเนาะให้พี่ๆดูหน้าไม้เอา ถ้าถูกใจหน้าไม้แบบนี้นะคะ กระถางห้า ต้นเนี้ย ตัดไล่ใบใหม่นะคะพี่ๆถ้าไม่เข้าใจความหมายเดี๋ยวไว้ทำคลิปอธิบายให้ทีหนึ่ง ตัดไล่ใบใหม่ แล้วพอมันแทงใบใหม่มามันเลยแบบเนี้ย มันเลยดูแบบว่าไม่ค่อยได้ฉันเท่าไหร่ แต่ใบกระสีเลยนะคะ เนี่ยใบใหญ่เลยนะคะ คิดว่าน่าจะมีหัวนะ คิดว่าน่าจะมีหัวนะคะ นี่เลย เนี่ยดู
ไปเลี้ยงให้มันใหญ่ไหม
ใช่ แต่เลี้ยงให้โตกว่านี้ก่อนก็ได้นะคะ เนี่ยดู มันสวย <laughs> ไม่ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าพี่ๆจะมองสวยเหมือนน้องไหมเนี่ย เม็ดจมนะคะ เม็ดจมมองทะลุเห็นใต้ใบเลยนะคะ แต่บอกเลยว่าไม่ทราบชื่อเพราะหาอยู่ หาแบบ ตีลังกาจะหาอะไรก็ยังไม่ไม่ไม่ได้จริงๆอ่ะมันเทียบอัตลักษณ์กับบอนต้นนั้นต้นนี้แล้วมันก็ยังไม่ใช่นะคะ
รู้นะพอพอรู้
ใกล้เคียงสุดคือดาวดาวเพียงดินใช่ไหม
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ ซึ่งมันไม่ใช่มันกระดูกมันคนละสีกันเลยพี่ๆมันไม่ใช่เลยนะจะบอกว่านกสดายุหน้าแดงวิ่งไม่ใช่ ไม่ใช่เลยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นหาชื่อไม่ได้แต่ถ้าใครชอบหน้าไม้แบบนี้น้องแบ่งให้หนึ่งต้นนะให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทกระถางห้าความสูงรวมกระถางเกือบเกือบสามสิบเซนแต่ความสวยความสวยของสีเนี่ยพี่ๆดูเห็นไหม สวยนะนะน้องแบ่งให้เลยนะคะหนึ่งต้นสองร้อยห้าสิบบาทแจ้งน้องว่าบอนเก่าไม่ทราบชื่อพอค่ะ ต้นนี้ค่ะ เท้าไกรสอน ปกติเท้าไกรสอนน้องแบ่งพี่ๆจะเป็นหน้าขาวๆแต่ต้นนี้ดูสองต้นนี้ ออกมาหน้าชมพูเลยพี่ๆเป็นไงสวยไหม หน้าหวานมาเลยนะคะเท้าไกรสอนหน้าหวานๆมาเลยนะคะพี่ๆน้องแบ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแบ่งเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนี่คือมีหน่อทั้งคู่นะกระถางห้าอ่านี่นี่หนึ่งหน่อ กระถางนี้ก็มีหน่อนี่เห็นไหมนี่ยอดใบใหม่มายอดหน่อนะคะส่วนนี้คือหลอดใหม่ของต้นเดิมส่วนต้นนี้คือ ต้นของต้นหน่อนี่เห็นไหมแทงมาข้างๆมีหน่อแล้วทั้งคู่นะคะเลือกเอาเลยนะหนึ่งหรือสองเลือกได้เลยนะคะเท้าไกรสอนหน้าชมพู คือเท้าไกรสอนมีหลายหน้ามากส้มน้ำตาลแดงเขียวอมน้ำตาลชมพูน้ำตาลแดงคือมีหลายหน้ามากเท้าไกรสอนถ้าหน้าที่พี่ๆเคยได้ไปแล้ว ยังไม่ถูกใจอยากได้หน้าหวานๆแบบนี้นะคะนะน้องแบ่งให้สองกระถางใช่มีหน่อทั้งสองกระถางเลยให้ดูแล้วนะคะกระถางห้าความสูงใกล้เคียงกันค่ะเกือบสามสิบเซนแต่ขนาดใบใบนี้อาจจะอาจจะดูดุนิดนึงใบนี้ก็จะดูหวานนิดนึงแต่ดูนี่ดูดูความใหญ่อลังการนะ
มีหน่อด้วยนะเนี่ย ใบใหม่มาแล้ว
นะ เลือกเอานะคะพี่ๆเลือกเอาได้เลยแต่มีหน่อทั้งคู่ค่ะหลอดใหม่มาแล้วทั้งคู่เลยนะคะอันนี้คือต้นที่หนึ่งนี่คือต้นที่สองน้องให้ราคาเท่ากันต้นพร้อมหน่อ สองร้อยแปดสิบบาท เท้าไกลสอนนะคะพี่ๆน้องให้สองต้นราคาเท่ากันสองร้อยแปดสิบบาททั้งคู่เลยมีหน่อทั้งคู่นะคะเท้าไกลสอนหน้าหวานๆแบบนี้เอาไปกระถางละสองร้อยแปดสิบบาทจ้าหมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสองพี่ๆท่านใดโทรก่อนก็ได้เลือกก่อนนะคะที่ต้นนี้กัน เก่าแต่เก่านะพี่ๆมิ่งมหามงคลนะคะมิ่งมหามงคลดูสีก่อน พอใบเก่ามันก็ซีดไปเนาะพี่ๆแต่พอใบใหม่มาเห็นปะสีแบบเนี้ย ดูโอ้สีจึ้งมาก สีจึ้งจริงๆนะคะสีสันจัดจ้านมากเลยนะคะก้านดำนะคะบอนเก่าบอนโบราณยังไงก็ถึกทนทานอยู่แล้วค่ะไม่ต้องพูดกันเยอะนะคะมิ่งมหามงคลนะคะมีมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะไม่ใช่ไม้ใหม่เด้อนะคะต้นนี้กระสีแล้วกระถางหกไซส์แม่พันธุ์น้องขอที่ น้องขอที่สามร้อยบาทอ่ะมิ่งมหามงคลไม้กัดสีแล้วนะคะพี่ๆไปเลี้ยงคือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะมันสวยให้แล้วนะคะยิ่งใบใหม่มาสียิ่งสด ใบใหม่มาสียิ่งสดเพราะว่าอะไรเพราะมันกัดสีแล้วนะคะแต่ถ้าใบแก่มันจะซีดแบบนี้แหละเรื่องปกตินะคะพอใบมันแก่สีมันจะซีดนะคะแต่ดูใบใหม่ก่อนนี่สวยมากมิ่งมหามงคลค่ะสีสวยมากเลยกระถางหกนิ้วความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนเทียบขนาดใบกับฝ่ามือน้องใบใหญ่เท่าฝ่ามือแทบจะมิดฝ่ามือด้วยซ้ำน้องให้พี่ๆที่สามร้อยบาทพอค่ะมิ่งมหามงคลกระถางหกนิ้วจ้าที่ต้นนี้ค่ะต้นแม่ไม่ต้องดูแล้วมั้งหรือจะดู มนลับแลกระถางห้าค่ะพี่ๆต้นนี้มนลับแลกระถางห้านิ้วอ่ะให้ดูขนาดใบ นี่ดูขนาดใบก่อน บอนใบยาวนะคะทรงบอนเก่านะ ทรงบอนเก่าแต่ว่าเดี๋ยวน้องให้ดูเนี่ยอ่ะ คนคนยกเขาก็ขยันยกเราก็ขยันให้ดูละนี่นะคะนี่เห็นไหมนี่ดูใบใหม่มาใบใหม่มาก็จะออกมีสีหน่อยแต่พอแก่ตัวไปปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้แต่ใบหนานะคะกั้นแข็งแรงนอกตู้ได้แบบสบายๆนี่ดู พี่พี่ ใบยาวเท่าสองฝ่ามืออ่ะนี่
สามสิบเซน
ใช่ใบยาวจริงนี่นี่บอนนี่ใบใหม่ที่เพิ่งแทงมานะคะอย่างนี้นี่กลางกลางใบยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะนี่ดูให้ดูความสวยใกล้ๆมนลับแลค่ะน้องแบ่งกระถางห้าให้หนึ่งต้นนะคะกระถางห้าของน้องไม่เล็กนะคะ กระถางห้าของน้องไม่เล็กนะ up size ลงแปดได้ up size ลงแปดได้นะคะพี่ๆมันจะพุ่งเลยแหละน้องให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทสำหรับมนลับแลค่ะ มนลับแลน้องให้พี่ๆที่สองร้อยห้าสิบบาทอ่ะนี่เทียบกันแบบนี้เลยต้นแม่ต้นลูกนะคะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอค่ะกระถางห้านิ้วจากมนลับแลค่ะ แหมดู ดูการจัดวาง <laughs> ดูการจัดวางก่อน น้องชอบมากเลยให้มันสีมันตัดกันไม้เหลืองกับไม้ชมพูนะคะ เอาแบบว่าให้มันแตกแตกต่างเนาะต้นนี้หนุมานสืบมะคาค่ะพี่ๆกระถางห้านิ้วไซส์ตั้งแม่นะคะ หนุมานสืบมะคาไซส์ตั้งแม่ความสูงรวมกระถางเลยสามสิบเซนมานิดๆตีไปสามสิบเซนแล้วกันและป้ายสวยมาก หนุมานสืบมะคาต้นนี้กระถางห้าน้องขอสามร้อยห้าสิบบาท หนุมานสืบมะคาน้องขอสามร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่ๆสีสันจัดจ้านมากมากับต้นนี้ค่ะไม้เหลืองนะคะเหลืองศึกษาศาสตร์เป็นเหลืองที่สวยมากน้องจะบอกว่าสีจริงเหลืองสดกว่าในจอเยอะนะคะเหลืองสดกว่าในจอเยอะเลยนี่ให้พี่ๆดูคือเหลืองเป็นเหลืองเลยนะนี่เห็นไหมเหลืองสวยงามกระถางห้าเช่นเดียวกัน เหลืองศึกษาศาสตร์ไซส์นี้น้องให้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะใบใหญ่เท่าฝ่ามือแล้วนะคะตัดเหลืองตัดกับกระดูกดำสวยงามค่ะพี่ๆเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะเอาไปสองร้อยห้าสิบหนุมานสืบมะคาไม้ป้ายชมพูนะคะ ตับรามเกียรติ์เอาไปสามร้อยห้าสิบบาท เป็นไซส์แม่พันธุ์ทั้งคู่เลยค่ะ พี่ๆเลือกได้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้หน่อย อัศมูขีหรือยักษ์ขมูขีนะคะ อัศมูขีหรือยักษ์ขมูขี กระถางหกนิ้ว ความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซน นี่ให้ดู เกินแล้วนะพี่ๆอยู่ประมาณห้าสิบเซนได้นะคะ คร่าวๆ กัดสีเรียบร้อยแล้วนะคะ หลอดใหม่มาแล้วด้วยนะคะ หลอดใหม่มาแล้ว ใบมีตำหนินิดนึง ขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้นะคะ เดี๋ยวน้องขึ้นรูปเต็มฟอร์มให้สำหรับอัศมูขีหรือยักษ์ขมูขีนะคะ ยักษ์ขมูขีนะ อัศมูขีขมูขีคือตัวเดียวกันนะ น้องให้สองร้อยห้าสิบบาท พี่ๆดูขนาดใบ ใบใหญ่เท่าฝ่ามือแล้วนะคะ ใบใหญ่เท่าฝ่ามือแล้วนะ นี่ดู น้องให้สองร้อยห้าสิบบาทพอนะคะ พี่ๆท่านใดยังไม่มีเก็บได้เลยจ้ะ ต้นนี้ค่ะ ของขวัญ
ไปแล้ว
ของขวัญต้นนี้พี่ๆดูก่อน อ่ะ เดี๋ยวพี่ๆนับ นับไปพร้อมหนูนะ
สิบสองใบ
นับไปพร้อมหนู สอง สี่ อันนี้มีสามใบนะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดใบ
สิบเอ็ดใบแล้วแทงยอดมาใบ
อ๋อ นี่ไง นี่นะอ่ะ วิ่ง เยอะมากเลย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองใบ
ก็บอกว่าสิบสอง
สิบสองใบ ใบดกมาก ดกจริง
เขาก็เลี้ยงไปถึงสิบแปด
ใช่ ถ้าคนเลี้ยงเก่งไปถึงสิบแปดใบนะพี่ๆของขวัญ แล้วดูต้นไม่สูงมาก
อันนี้ฟอร์มประกวดนะเอาไปฟอร์ม
นี่ไม้ฟอร์มประกวดนะ นี่นี่นี่ให้ดูไปไม้ไม่สูงมาก นี่อยู่กระถางห้านะ ล้นกระถางแล้วนะพี่ๆ เนี่ย ล้นกระถางแล้วยังไม่ถึงยี่สิบเซนเลย เนี่ย สิบกว่าใบอะ
เจ๊เดียว
ใบดกจริงๆของขวัญนะคะ หนูจะบอกว่าของขวัญอันนี้คือตรงปกแบบ
เลี้ยงให้แดงยากมากเลย
ตรงเป๊ะเลยนะคะพี่ๆ นี่คือต้นตรงแบบว่าตรงสายพันธุ์เป๊ะเลยของขวัญนะคะ
ไม้ปรับเสียง
ชื่อของขวัญ
มันก็ต้องเล็กๆ
เอาของขวัญแท้ๆนะ ของขวัญแท้ๆคือมันต้องแดงและกระดูกขาวนะคะ แล้วใบดกมากต้นนี้ น้องขอพี่ๆที่ สองร้อยเจ็ดสิบบาทนี่ราคาดีมาก ไซส์แม่พันธุ์ไอ้นี่นี่คือบอกว่าจะเป็นไซส์แม่พันธุ์อยู่นะเพราะว่ามันไม้ทรงพุ่มเตี้ยนะคะพี่ๆ
ไม่แบบเลยพี่ยังไม่แบบ ไม้เป็นนิดเดียว
ของขวัญและกระสีด้วยแล้วใบดกอีกต่างหาก โอ้ยเอาอะไรอีกเนี่ยสิบกว่าใบเนี่ยอาหารหาที่ไหนได้
แล้วก็ฟอร์มประกวด
ไม้ทรงประกวดนะคะ ของขวัญน้องให้พี่ๆที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทกระถางหกนะ ไม่ใช่กระถางห้าคือ
หกหก
กระถางหกแล้วล้นกระถางหกอ่ะพี่ๆดูดิแต่ต้นยังไม่สูงเลย เนี่ย ต้นยังไม่ถึงยี่สิบเซนเลยอ่ะแต่สิบกว่าใบ โคตรเลยอ่ะใบดกมากนะคะ ของขวัญค่ะพี่ๆเอาไปสองร้อยเจ็ดสิบบาทกระถางหกนิ้วจ้าสวยมาก เอาต้นนี้ก่อน ยักษ์ปักหลั่นทีละต้นเลยพี่ๆยักษ์ปักหลั่นกระถางห้าความสูงเลยสามสิบเซนไปแล้ว และให้ดูความป้ายต้นนี้ป้ายน้ำตาลชมพูนะคะพี่ๆป้ายน้ำตาลอมชมพูนี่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 ดูใบใหม่ก่อนเป็นไง
โหชมพู
ดูความป้ายก่อนนี่ป้ายนะพี่ๆเนี่ยเห็นอยู่อ่ะนี่คือป้ายนะจะไม่ใช่ว่าไม่กัดสีนะไม่กัดสีคือแบบนี้ อย่างนี้คือป้ายนะคะเดี๋ยวสีมันจะออกตอนที่กามใบเต็มแล้วนะคะเนี่ยเห็นปะเนี่ยมันจะออกน้ำตาลชมพู
แดดดีๆก็ชมพู
ใช่แดดดีๆนะกระถางหกต้นนี้น้องให้ราคาเบาๆไปเลย ขอที่ สองร้อยอ่ะ ยักษ์ปักหลั่นนะคะ ยักษ์ปักหลั่นตับรามเอาไปที่สองร้อยบาทพอพี่ต้นโตๆราคานี้ที่ไหนมีไม่มีหรอกน้องให้ราคานี้เลยมาส่วนต้นนี้นกสดายุค่ะ นกสดายุนะคะพี่ๆนี่นกสดาโอ้โหดูสีสีต้นนี้สวยอะ แล้วต้นต้นนี้เหมือนเป็นใบยาวๆนะเร็วๆดูเร็วๆดูใบเร็วๆใช่
ออกกึ่งกึ่งแผงๆหน่อย
เออกึ่งกึ่งกึ่งจะแผงนะเพราะว่าหน้าหน้าแคบ เออเรียกว่าหน้าแคบเนาะ <laughs> น้องก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเรียกน้องเรียกหน้าแคบนกสดายุต้นนี้เอกกระถางนี้มีสองต้น กระถางนี้มีสองต้นค่ะกระถางหกน้องให้พี่ๆสามร้อยบาท สองต้นนะนกสดายุฟอร์มกอนะคะ นกสดายุฟอร์มกอแล้วหน้าสวยมากเนี่ยดู ออกน้ำตาเอ้ยออกส้มน้ำเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะชมพูน้ำตาลพูดผิดออกชมพูชมพูน้ำตาลน้ำตาลมาแล้วนะคะไม่ได้เขียวอย่างเดียวเด้อนกสดายุต้นนี้น้องให้เอกกระถางนี้น้องให้สามร้อยบาทมีสองต้นในกระถางดูความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนแล้วเด้อแล้วดูขนาดใบนี่ยังไม่เต็มฟอร์มนะคะแต่ใบยาวเลยฝ่ามือไปแล้วอะนะคะ สองต้นในกระถางนะพี่ๆนกสดายุกอเนี้ยเอาไปสามร้อยบาทนะคะ มา อุ้ยแม่ลูกโอ้ยเกือบอ่ะ ส่วนต้นนี้สีบุรีรัมย์ฟอร์มกอเหมือนกัน กอกระถาง กระถางหกใช่ไหมเธอ
สองหกค่ะ
กระถางหกมีกี่ต้น
มีสอง
มีสองต้นเหมือนกัน
สองสามต้น
สองหรือสามไม่แน่ใจ ตีไปสองแล้วกันเกินกว่านี้ถือเป็นกำไร สีบุรีรัมย์ฟอร์มกอค่ะสีบุรีรัมย์ฟอร์มกอสวยๆน้องให้ สามร้อยห้าสิบ สองต้นฟอร์มกอนะคะสีบุรีรัมย์ฟอร์มกอสองต้นน้องให้สามร้อยห้าสิบบาทเลี้ยงนอกตู้ได้เลยค่ะ กระถางหกนะคะนี่จงดูดูความเป็นพุ่มของเขาเนี่ยเห็นปะดูความเป็นพุ่มเป็นชั้นและใบดกมาก เนี่ยน้องบอกแล้วถ้าทำฟอร์มกอสองต้นกำลังดีนะ สองถึงสามต้นกำลังดีแต่อันนี้แค่สองต้นหรือหรือสามไม่แน่ใจนะพี่ๆแต่ถ้าถ้าเกินถ้าได้มากไปถึงสามต้นก็ถือว่าเป็นกำไรนะ แต่น้องส่งส่งทั้งกระถางแบบนี้เลยไม่แงะไม่แคะออกนะคะแล้วดูสีสวยมาก นะสีบุรีรัมย์ฟอร์มกอค่ะ ตีเป็นสองต้นไปก่อนนะน้องให้สามร้อยห้าสิบบาทแล้วดูพุ่มสวยมากนะคะเอาไปสามร้อยห้าสิบบาท ส่วนต้นนี้ ไปต่อเลยค่ะไปต่อเลยรถเสนว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูมุมนี้ ขอให้ดูมุมนี้เพราะอะไรเพราะว่าอยากให้เห็นความบิดของใบ นี่
ไม่ใช่
ใช่นี่เห็นปะ ดูใบยาวอ่ะแล้วพี่ๆดูฝ่ามือน้อง ใบยาวเลยฝ่ามือมากนะหูดูหู คือที่มันเห็นสีแดงๆเนี่ยหน้าใบอ่ะคือมีหูใต้ใบนะคะอันนี้คือรถเสน เท้ารถเสนตับนางสิบสอง กระถางห้าความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนแล้วนะคะ up size ลงแปดได้แล้วนะคะพี่ๆให้ดูสีใกล้ๆ up size ลงแปดได้แล้วนะคะสำหรับต้นนี้ น้องให้สามร้อยบาท เท้ารถเสนนะคะพี่ๆดูหน้าไม้ก่อนนะ น้องให้ดูหน้าไม้ก่อนดูความสวยดูความโค้งบิดเราจะบอกว่าเต็มฟอร์มยาวกว่านี้นะคะถ้าชอบบอนใบยาวจัดเลยนะเพราะว่าถ้าเต็มฟอร์มยาวกว่านี้อีกเยอะเลยนะคะ ยาวได้เยอะกว่านี้นะ เท้ารถเสนนะคะพี่ๆเอาไปที่สามร้อยบาทกระถางห้า up size ลงแปดได้แล้วนะคะ up size ลงแปดได้แล้วนะคะพี่ๆให้ดูปื๊ดยาวมากจริงต้นนี้สวยเนี่ยดูเปิดใบใหม่มาสวยงามมาก ที่ต้นนี้ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะที่หายาก องคตถือสาร องคตถือสารกับองคตธรรมดานี่คนละตัวกันนะคะองคตจะมีเม็ดนะคะทรงใบจะเป็นบอน ใบยาวนะคะมีเม็ดนะคะแล้วออกป้ายน้ำตาลส่วนองคตถือสารไม่มีเม็ดนะคะพี่ๆแต่ว่าดูดูลายใบดูลายกระดูกนะคะเป็นบอนใบหนาใบเงานะคะ พื้นเขียวออกป้ายป้ายแดงนี่ จะบอกว่าป้ายแดงหรือป้ายชมพูน้องก็เรียกไม่ถูก นะคะอันนี้คือองคตถือสารนี่ต้นเต็มฟอร์ม นี่ต้นเต็มฟอร์มนะคะแต่ยังไม่สุดเต็มที่นะเพราะว่าดูจากโคนนี่นี่ ยังไม่มีหัวนะ แต่น่าจะใหญ่ใหญ่กว่านี้เต็มฟอร์มน่าจะสวยกว่านี้นะคะนะเต็มฟอร์มสวยกว่านี้นะคะพี่ๆแต่ดูความเงาของใบ ดูดูความชัดของรอนกระดูกใบนะคะเนี่ยเห็นปะรอนกระดูกขึ้นชัดเลยและป้ายสวยมากต้นนี้องคตถือสาร องคตถือสารกับองคตคนละต้นกันนะคะคนละต้นกันนะคะพี่ๆนะแยกกันนะแยกกันนะคะแยกกันไปเลยนะเอาให้ดูชัดเจนไปเลยนะนี่คือองคตถือสารน้องแบ่งต้นนี้ค่ะ กระถางห้า กระถางห้าป้ายสวยเห็นไหม ดูก่อนนี่ นี่ สวยๆแล้วใบนี้ฮาร์ปเลยองคตถือสารกระถางห้าความสูงรวมกระถางเกือบสามสิบเซนอ่ะเทียบกับต้นแม่ ไม่ใช่ต้นแม่หรอกต้นรุ่นพี่สิต้องเรียกว่าแบบต้นรุ่นพี่เนาะนี่อย่างนี้ องคตถือสารน้องให้สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะพี่ๆองคตถือสารน้องให้สามร้อยเก้าสิบบาทใช่
ตัวนี้ไงป้ายไม่เท่าต้นนู้นเลย ต้นนั้นป้ายสวยกว่า
ขออภัยค่ะ เอาจริงต้นที่น้องแบ่งป้ายสวยกว่าต้นที่น้องเก็บตั้งแม่เพิ่มอีกนะ บอกเลยเอาไปเลยค่ะพี่พี่สามร้อยเก้าสิบราคานี้ไม่มีแล้วแหละเพราะว่ามันไม่มันไม่ค่อยมีไม้มันไม่ค่อยมีจำนวนในตลาดนะคะองคตถือสารสามร้อยเก้าสิบบาทกระถางห้านิ้วความสูงรวมกระถางเกือบสามสิบเซนค่ะนะจัดได้เลยพี่พี่บอนเก่าตัวนี้น่าเก็บนะตัวนี้น่าเก็บดู ตอนรอนมันชัดใบมันเงามันสวยสวยมากนะคะแล้วใบหนามากเลยนะคะองคตถือสารสามร้อยเก้าสิบบาทจากต้นที่แบ่งต้นกระถางห้านะ ที่ต้นนี้ เรืองพระนารายณ์นะคะวันนั้นทำคลิปแนะนำไปแล้วนะคะว่าปล่อยให้ขาดน้ำจะได้ผลอะไรบ้าง แต่สำหรับน้องน้องใช้วิธีนี้ถือว่าได้ผลนะถือว่าได้ผลดีเลยนะคะกับการปล่อยให้น้องขาดน้ำเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งจอมอ่ะเดี๋ยวเชื่อไหมพี่ๆมันมีเขี้ยวติดอยู่รอบๆตัวน้องจะได้หน่ออีกหลายต้นเลยนะ น้องจะได้หน่อมาแบ่งพี่ๆอีกหลายต้นเลยนะคะ อ่ะแต่วันนี้เอาต้นนี้ไปก่อนไซส์นี้ เดี๋ยวไซส์นี้หมดแล้วก็จะต้องเป็นไซส์กระถางสี่แล้วนะคะสำหรับเรืองพระนารายณ์ไม้กัดสีใช้เวลาในการกัดสีนานนิดนึงแต่ผลลัพธ์ออกมาคุ้มค่ามากนะคะ ยังไงก็เป็นบอนอีกตัวหนึ่งที่แบบ มันคุ้มค่ากับการรอคอยในการกัดสีเนาะเนี่ยหลายๆคนเนี่ยคลั่งไคล้มากเลยนะสำหรับเรืองพระนารายณ์อ่ะ อันนี้เป็นไม้จอมนะคะ อันนี้เป็นไม้จอม หลังจากที่น้องทำคลิปแนะนำไปวันนั้นก็ ไม่แน่ใจว่าพี่ๆได้ดูกันบ้างไหมเนาะ นะคะ เพราะว่ามันได้ผลได้ผลดีดีทีเดียวเลยนะคะสำหรับวิธีที่สวนน้องใช้อยู่นะคะ ได้ได้ผลดีทีเดียวเลยแหละนะคะ อ่ะกระถางหกค่ะน้องแบ่งต้นนี้กระถางหกเรืองพระนารายณ์ค่ะพี่ๆเม็ดมาแล้วนะคะ ให้ดูสีเห็นไหมเม็ดมาแล้ว น้องให้พี่ๆเอาไปที่สองร้อยห้าสิบบาทไซส์นี้เลยนะ ความสูงรวมกระถางเกือบสามสิบเซนน่ะนะคะ น้องให้ไซส์นี้เลยสองร้อยห้าสิบบาทพอนะคะ สีลายกระดูกมาแล้วนะคะเนี่ยดูลอนกระดูกสีเม็ดอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอนะ ให้ดูต้นเต็มฟอร์มเป็นแรงบันดาลใจในการเลี้ยงนะคะ ต้นแม่ต้นนี้เป็นต้นจอมแล้วนะ อันนี้เป็นจอมนะคะ นี่ส่วนนี้เป็นไม้ผ่านะพี่ๆแต่เป็นไซส์แบบโตแล้วนะคะนะน้องให้สองร้อยห้าสิบบาทอยู่ในกระถางหกนะคะ ชอบต้นไหนพี่ๆโทรได้เลยนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ค่ะ โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ หรือถ้าดูแล้วยังไม่ถูกใจ add ไลน์ทักทายทิ้งไว้ก่อนได้นะคะ สอบถามได้นะวิธีการปลูกการเลี้ยงนะคะ แนะนำให้ได้นะคะ ไม่กักเนาะพี่ๆไม่กักนะคะ แนะนำให้ได้เผื่อบางที่เอ้ยพี่เลี้ยงไปทำไมปลายใบไหม้ทำไมเป็นสนิมทำไมมีเพี้ยมีราพี่ใช้ยาอะไรดี สอบถามได้น้องไม่ได้ขายยานะคะ น้องไม่ได้ขายยาให้จะแนะนำให้พี่ๆไปซื้อที่ร้านเกษตรใกล้บ้านเอาเองนะ แต่แนะนำวิธีใช้ให้ได้ว่าควรใช้ปริมาณที่เท่าไหร่ดีนะคะ ว่าควรใช้ปริมาณแบบไหนอย่างไรนะคะ แนะนำให้ได้เนาะ แล้วก็ค่าส่งเหมาจ่ายหกสิบบาทค่ะ ไม่บวกเพิ่มนะคะ สั่งกี่ต้นก็จ่ายหกสิบนะคะ สั่งน้อยจ่ายหกสิบ สั่งมากจ่ายหกสิบ เท่ากันทั้งโอนและปลายทางค่ะ ส่งด่วนไปรษณีย์ไทยรอบส่งมีให้พี่ๆทุกวัน เว้นวันเสาร์วันเดียวไม่ได้ส่งไม้นะคะ อ่ะ มีอะไรอีก อ่ะ ไม่มีละนะคะ ปิดท้ายที่ต้นนี้ไปเลยนะคะ ขอให้พี่ๆทุกท่านมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ